สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแข่งขันครั้งแรกของปี มาเชียร์กันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ แม่เบนกำลังจะออกไปรับเพื่อนสาวค่ะ จะไปตีกอล์ฟค่ะวันนี้ อากาศดีมากๆเลย อุ้ยแดดจ้าเลย <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นตา แดดจ้าเลย มันมันมันสะท้อนเข้าตา ไปรับน้องสาวคนสวย คู่แข่งที่รู้ใจของแม่เพ็ญนะคะ ไปรับที่ทำงาน ปกตินี้ก็จะไปรับที่บ้าน แต่พอนี้เขาทำงานอ้าวโอ้โห ออกมาเนี่ยรถสนเสนสนเสนเลย <laughs> อุ้ย <laughs> รถเยอะค่ะ ขับรถก็ต้องใจเย็นๆ รถเยอะมาก แต่ก็ไม่เยอะเหมือนเมืองไทยหรอกค่ะ ที่เมืองไทยรถเยอะกว่าโอ้รถเยอะ รถติดนะวันนี้เนี่ย รถติดจริง ๆ ด้วย <laughs> รถติดจริง ๆ ด้วยอยู่ที่ถนนใหญ่ค่ะ ก็เลยไม่เลี้ยว มาเลี้ยวตรงนี้ดีกว่า โอ้ตอนแรกจะเลี้ยวขับตรงดีกว่า น้องสาวโทรค่ะ น้องสาวคนสวยอ่ะ ที่ตีกอล์ฟด้วยกันอ่ะ แกโทรไป เออ พูดถึงส่งข้อความ ส่งข้อความไปบอกไปเตือนค่ะ บอกว่าอย่าออกสายนะ วันนี้เป็นวันแข่งขัน กลุ่มผู้หญิงเนี่ยค่ะ สมาคมตีกอล์ฟกลุ่มผู้หญิง ทีนี้รถมันจะติด เขาก็เลยโทรมาส่งข้อความมาบอกค่ะ ก็เป็นการดีมากเลย ไม่งั้นก็จะเลทไปสิบห้านาที แต่ก็เร็วกว่าสิบห้านาทีดูรถข้างหน้าติดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยดีเลยออกมาตรงเนี้ย ถ้าออกมาตรงโน้นน่ะ ไม่ขยับเลยว้าว <laughs> เอ้ย วันนี้รถเยอะนะ วันนี้รถเยอะมากเลย แดดดีมากเลย วันนี้ แดดดีแต่ก็ลมเย็นๆอยู่นะคะ ลมเย็นแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใส่เสื้อผ้าหนาๆเป็นการอาบแดดไปด้วย ให้ผิวเราได้เหือไปด้วยค่ะ เนี่ยยังไม่เห็นออกมาเลย อืม
วันนี้สู้
พี่ใส่ตัวเก่า
ๆเหรอ
เออ
มันไม่ได้สกปรกอะไรหรอก
อืม ไปเดินตีกอล์ฟแค่รอบเดียว
อืม เหงื่อยังไม่ออกเลย
อืม นี่รถติดเลย
เริ่มติดแล้วไงหนูถึงบอกว่า
อุ้ย ยังจะถอยอีกเอ้ย
มีคนเอามาฟ้าฉัน มาหาเธอ
เออดี
หนูก็เลยบอกว่า โอ้ยวันนี้ฉันสเต็ง <laughs> ฉันสเต็งเร็วเธอจองเวลาพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้เธอเปิดกี่โมงหนูก็บอกบ่ายฉันจองเวลาบ่ายโมงเลยเขาว่างั้น
อืม ตอนนี้เราก็กำลังจะไปสนามกอล์ฟค่ะวันนี้แข่งขันนะทุกคน มาเชียร์กันนะ เออเชียร์เราสองคนนะอย่าไปเชียร์คนกลุ่มอื่นนะเชียร์เราสองคน
เชียร์กลุ่มนี้
<laughs> เชียร์กลุ่มนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าว่าเราจะได้อยู่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้อะ
เออแข่งขันนะคะวันนี้แข่งขันกลุ่มผู้หญิงเออ แล้วไปลงแข่งขันถ้าอยู่กับน้องทิพย์แล้วแล้วอุ่นใจเยอะเพราะว่าเขาตีเก่งเขาเป็นผู้นำให้เราได้
วันนี้คงมีคนเยอะอยู่เนาะวันนี้เนาะ
วันนี้วันนี้คิดว่าคงมีคนเยอะอยู่เพราะว่า วันนี้เขาจะมีคุณครูค่ะมีโปรมาสอนก่อนลงสนาม อืมไม่มาทุกครั้งนะก็จะมาอ่าปีนี้จะมีจะมีแค่สองครั้งเองมั้งหน้าร้อนเนี่ยจะมีแค่สองครั้งโปรอ่ะ เออ ที่เขาบอกอะนะที่เห็นนะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคนเชียร์เชียร์นะ เชียร์อากาศดีมากเลย
อากาศดี
อากาศดีมากๆเลย ก็ลมก็นิดหน่อยแต่ว่าไม่หนาว
เมื่อวานนี้ลม
เย็นใช่เมื่อวานนี้ลมเย็นเจี๊ยบเลย เออลมเย็นเจี๊ยบเลยแต่ว่าเริ่มเล่นมันก็เออก็เหงื่อซึมๆอยู่นะ
ใช่
เออสนุกมากเลย เล่นกันสองคนวิ่งตามกัน <laughs> เข็นเข็นวอง เออเข็นวองวิ่งตามกัน <laughs> เออวันนี้เราจะพูดเยอะไม่ได้นะเพราะว่าเราไปแข่งขันกับกลุ่มใหญ่
ใช่
มีหลายคนเลยวันนี้ สิบกว่าคนมั้ง
สิบกว่า
อืมสิบกว่า แล้วมีแต่ผู้หญิง
ใช่
ตอนนี้รถติดค่ะรถติดมากเลย ไม่คิดว่ารถติดอ่าไม่คิดว่ารถจะติดขนาดนี้ เออ
อย่างกับกรุงเทพเลยแน่เนาะ
ยังกับกรุงเทพตอนนี้อยู่ยังกับกรุงเทพเลย รถไม่ขยับยับขยับทีละนิดทีละหน่อยเออเนี่ยทีละนิดทีละหน่อย
ขึ้นทางด่วนออกจากตรง
เนี่ยทางด่วนก็ติดอยู่นั่นน่ะเนี่ยมองเห็นเนี่ย
เ
ห็นปะ มันก็ไปเรื่อยๆป่ะรถมันไม่วิ่งเห็นป่ะ มันก็ไปเรื่อยๆ เออแล้วจะมองเห็นทางด่วนเพราะว่ามันขึ้นสะพาน เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยมันขึ้นสะพานไปเนี่ย ไปทางด่วน
อืม
ไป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 ตีกอล์ฟกัน
วันนี้เราเสร็จกี่โมงอะ
ไม่รู้
น่าจะ ถึงสามทุ่มป่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่เพ็ญกับ เพื่อนสาวคู่แข่งที่รู้ใจ ตีกอล์ฟเสร็จแล้วค่ะ และกำลังจะกลับบ้าน แต่ว่ากลับบ้านคนเดียวนะคะมาสองคนแต่กลับ บ้านคนเดียว พอใจค่ะพอใจกับวันนี้มากเลย ก็ก็เรียกว่าโอเค คือ ไม่มีรางวัลอะไร <laughs> แต่ก็ออกกำลังกายไปเรื่อยๆค่ะ กลับบ้านคนเดียวเพราะว่าน้องสาวคนสวยคู่แข่งที่รู้ใจเขา มีคนมารับ คือแฟนนะคะ แฟนเขามารับที่สนามแล้วก็เขาไปฝึก แฟนเขามาฝึกอะค่ะ เลิกจากงานแล้วก็มารับเมีย <laughs> ก็จะได้ไม่ต้องไปส่งที่บ้านเขาก็ดีค่ะกลับบ้านเลย กลับบ้านหาคุณลุง ลูกสาวโทรมาหาตอนที่แม่เพ็ญเล่นกอล์ฟอยู่ ทีนี้มัน คุยไม่ได้ โทรไปหาสองครั้ง แล้วก็ไม่รับสาย คิดว่า คิดว่ารู้อยู่ค่ะว่าเขาต้องการอะไร ตอนนี้ก็กลับบ้านคนเดียวนะคะถือโอกาสคุยกับเพื่อนๆขอบคุณที่เชียร์ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ค่อยได้เก็บผักด้วยอาการไม่ค่อยดีนะคะวันนี้คิดว่าจะไม่ได้เล่นแล้ว ตัวแข็งมากเลย แล้วก็ ตัวแข็งแล้วมันปวดด้วยนะ ทีนี้มันกินพลังงานเรามันก็ทำให้เราเหนื่อย คิดว่าจะขับรถมาส่ง น้องสาวคนสวยที่สนามกอล์ฟ แล้วก็ให้แฟนเข้ามารับคิดว่าจะเล่นไม่ได้เล่นได้ค่ะขอบคุณที่เชียร์มากๆ